สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกับเจ๊แดงมื้อนี้วันที่สิบหกแล้วนะคะ เช้า เช้าวุ่นวายสายตื่นเต้น เย็น เย็นได้เฮ่ค่ะ ได้เฮ่แท้แน่นอนมื้อนี้เฮ่แท้ งวดนี้ วาสนาพารวยเอามาให้ เนาะค่ะ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตาม เลขเพิ่นบอกว่า แม่แดงครับ อันนี้สูตรใหม่ผมทดลองมาหางวดแล้ว มันเข่า แต่ผมยังไม่เอาลงให้แม่ รอดูงวดนี้ก่อน ถ้าเข้าจะเปลี่ยนสูตรนี้ลง ผมลองมาหางวดแล้วแต่ลองดูงวดนี้ถ้าเข้า จังเอาสูตรนี้แม่ก็ ลองได้เลยนะครับ เพื่อนเผื่อคนชอบเผื่อ เอฟ ซี ถูกนำเนาะ เพิ่นเทศถูกมาแล้วหางวด เพิ่นว่า เนาะ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตาม ขอบคุณเซียนทุกเซียน ขอบคุณอาจารย์ทุกอาจารย์ค่ะ ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกเซียน ขอบคุณ ทุกคนเลยเพราะว่าเซียนหนองคายเซียน เอฟ ซี อุตรดิตถ์เนาะอาจารย์ตีพี่ชายอาจารย์ตีคุณกัลยา นะคะ แม่กัลยาเฮาอยู่ยาวนานมานานแล้วนะคะ เป็นแนวทางใดค่ะ เพราะว่าเลขวิ่งเพิ่น เนาะดูเลขวิ่งแล้วจับคู่ก็เข้าอยู่นะ แม่กัลยายาวนาน เบิ่งประกอบการตัดสินใจในการซื้อเนาะค่ะเนาะ หวยมาแรงงวดนี้ตัวอะไร หนีบ่พ้นอ่ะเนาะ อาจารย์ทองฟ้าขาด ตัวไหนเนาะเดี๋ยวเจ๊แดงจะพาไปเบิ่งของ วาสนาพารวยก่อนนะคะวาสนาพารวยก่อนในมื้อนี้วันนี้ ฝากไลค์ฝากแชร์ฝากกดติดตาม เจ๊แดงชอบตัวใดมักตัวใดนี่ โอ้ ไปไปเบิ่งกันเนาะค่ะท่านผู้ชม เพิ่นเด่นนะคะ เด่นที่ แปด เก้าค่ะ เด่นที่แปดกับเก้าตัวเสมอกันเลยค่ะเนาะ เจาะเพิ่นให้เจาะเลย เจาะเล่าห้าน้อยเพิ่นเข่าหมู่บ้านเข่าสองน้อยโอ้ยเจ๊แดงถูกน้อยหนึ่ง เนาะถูกเจ็ดหนึ่งสองเจ็ดรอบรุ่นโอ้ยแต่มันดวงว่ามี มื้อนี้ก็ขอให้มีโชคมีดวงนำกัน เพิ่นบ่ทันได้ได้บ่ฮะ ห้าน้อยเข้าทุกมื้อแหมค่ะท่านผู้ชม เข้าทุกมื้อเพิ่นให้เน้นๆเลยเด้อค่ะเด้อ เน้นๆเลยนะคะ เน้นๆเลย ตัวเพิ่นเน้นก็ออกบ่อยเด้อค่ะ เนาะ ห้า แปด เก้า แล้วก็ ห้า เก้า เจ็ดค่ะ นะคะ เน้นๆคือตัวนี้เนาะค่ะเนาะ เด่นแปดกับเก้า แปดห้า เก้าห้า เก้าเจ็ด แปดเก้า เน้นเน้นเลยแปดเก้าเนาะ เน้นเน้นเลยแปดเก้าที่นี่ มาเบิงค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวสิให้เบิงห้าน้อยเพิ่นว่าบ่เชื่อน่ะ นี่ค่ะ ให้เบิงกับตัวเลย รัฐบาลไทย ชุดทดลอง แปดห้า เก้าห้า เก้าเจ็ดค่ะ แปดเก้าคือตัวเด่นเน้นเน้นฟันเน้นเน้น ฟันเน้นเน้น แปดเก้า ห้าแปดเก้า ห้าเก้าเจ็ด เจ๊แดงว่าต้องออกทีละเมื่อคืนเจ๊แดงฝัน ฝัน ฝันได้ตัวนี้ค่ะท่านผู้ชม เจ๊แดงฝันเนาะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ๊แดงฝันให้ เดี๋ยวสิเขียน ฝันว่าทางใดพวกเราฝันว่าครูบาอาจารย์ งวดก่อนก็ฝันว่าครูบาอาจารย์เพิ่นให้ เจ๊แดงฝันเนาะ ฝัน วันที่สิบหกนะคะ ฝัน เจ๊แดงว่าหกกลับทำหกกลับเนาะ สองเจ็ดเจ็ดสอง เก้าเจ็ดเจ็ดเก้า สองเก้าเก้าสอง นะคะเนาะ เก้าเจ็ด เก้าสอง แล้วก็ เจ็ดสอง แล้วก็ มีเท่านี้บ่ มีเท่านี้ได้ละเนาะ เก้าเจ็ดก็แล้ว กลับตัวใช่ไหม สองเจ็ด สองเจ็ด สองเก้า เจ็ดเก้า เนาะ ทำหกกลับเนาะ เจ๊แดงฝัน จะเป็นจั่งใด ฝันมื้อเช้านี่ค่ะ นี่มื้อวานค่ะท่านผู้ชม ลาวเพิ่นเอ้ยฮานอยเพิ่นออกเจ็ดหนึ่งเนาะ ฮานอยพิเศษออกเจ็ดหนึ่ง ฮานอยปกติออกสองเจ็ด โอ้ยเนาะ เจ๊แดงก็ถูกแต่เจ็ดหนึ่งสองเจ็ดบ่ซื้อว่ามันออกแล้วว่ามันออกแล้วคือสิบ่ถูกอีกดอกตามได้ถึงสามน้อยค่ะ ตามได้ถึงสามน้อยเนาะค่ะเนาะ นะ ลางเที่ยก็ถูกสามตัวโตดเด้อค่ะเนาะ วาสนาพารวยเห็นบ่ เมื่อวานนี้ อีกเห็นบ่นี่ นี่ เนาะ อันนี้รัฐบาลไทย อันสูตรเอ้า อ๋อรัฐบาลไทยเพิ่นนี่ค่ะ เพิ่นออกมันออกศูนย์หกเนาะค่ะเนาะ ศูนย์นี่ออกศูนย์หก งวดวันที่สอง งวดวันที่สอง พฤษภาออกศูนย์หกค่ะให้เก้ากับศูนย์มาออกศูนย์หกเนาะ นี่ค่ะ ออกสอนหกศูนย์หกเป็นได้ทั้งบนทั้งล่างเด้อค่ะเด้อ รัฐบาลไทย ที่เพิ่นให้มาใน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 สูตรแรกของเพิ่นนะ สูตรแรกของเพิ่นหนึ่งสี่สองสี่หนึ่งแปดเจาะหนึ่งสองสี่หนึ่งสองสี่หนึ่งแปด สามสองแปดเนาะค่ะระวังเบิ้ลนะไทยงวดนี้เพิ่นว่าขั้นเบิ้ลก็เบิ้ลหกหกค่ะท่านผู้ชมเนาะ เบิ้ลหกหกแม่นว่า แต่เจ้ารับกินสองกับหกได้ล่ะ เนาะ สิบหกพฤษภาเลขหางเดียว เลขหางเดียว ของไผ อ๋อ ลาวพัฒนาระวังเบิ้ลมันก็เบิ้ลเนาะคนไหมาเนาะ ใครชอบสองตัวเจาะ แปดหนึ่งเหรอ อันนี้คือสูตรที่เพิ่นให้มาสูตรแรกนะคะ สูตรแรกที่เพิ่นให้มา อันนี้คือ งวดก่อนเนาะค่ะเนาะ งวดก่อนออกศูนย์หก งวดนี้ งวดนี้ก็คือแปดห้า ที่จะออกเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าตรงกันกับเจ๊แดงนี่บ่ ตัวที่ตรงกัน เนาะ ค่ะ แปดห้าเก้าห้าเก้าเจ็ดแปดเก้าห้าแปดเก้าห้าเก้าเจ็ดค่ะ เจ๊แดงมีมักคูหนึ่งห้าแปดเก้านี่จะต้องเป็นแปด ห้าแปดเก้าห้าค่ะท่านผู้ชม เนาะ แต่ว่าตัวนี้ตัวฝันนะคะ ตัวฝัน สิก็สิได้ซื้อตัวเนาะค่ะเนาะ เจ๊แดงฝันนะ ค่ะ เป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะ ไม่มีใครสามารถรู้ได้จนกว่ามันจะออกเนาะค่ะเนาะ นี่เป็นเพียงสูตรเป็นขั้นการคำนวณ เป็นการบอกเล่าสู่ท่านผู้ชมฟัง เพิ่นเล่ามาเราเล่าต่อนะคะนะ นะคะ วาสนาพารวยแปดห้าเก้าห้าเก้าเจ็ดเน้นแปดเก้านะคะห้าแปดเก้าห้าเก้าเจ็ดอ่ะฝากเป็นแนวทางในการเสี่ยงซื้อกันแล้วกันค่ะท่านผู้ชมเนาะ ก็รวยๆขอให้รวยๆไปน้ำกันในมือนี้วันนี้นะคะ ก็ให้มีโชคมีชัยทุกผู้ทุกคน ทุกท่านทุกคนนะคะ ให้ประสบความสำเร็จให้ถูกๆเฮงๆรวยๆไปน้ำกัน เราจะได้สดชื่นแจ่มใสในวันที่หวยออก ออกแล้วจะได้สดชื่นจะได้มีพลัง ถ้าบ่ถูกพลังมันห่อเหี่ยวมันบ่มีเนาะคะสั่งซื้อมาได้ครีมหนึ่งชุดนะคะ แล้วก็หนึ่งชุดประกอบด้วยครีมกลางวันครีมกลางคืน แล้วก็สบู่เลือกเอาสบู่ส้มหรือสบู่ขาวเนาะเนาะเจ๊แดงกระทาเบิดแล้วขวดนี้สิได้ ขวดนี้เปิดใหม่แล้วค่ะ เปิดใหม่แล้ว สั่งจองเข้ามาได้นะคะนี่ค่ะสบู่ขาวไอ้ครีมขาว ฟื้นฟูผิวค่ะ ฟื้นฟูผิวปรับสภาพผิว ให้ผุดผ่องให้มีน้ำมีนวลเนาะอันนี้ก็คือบำรุงสายตาแก้ตาฝ้าตาฟางน้ำตาไหลยามมื้อเช้านะคะ แล้วก็ ผู้ใดสิว่าผ่าน่ะจะอาจบ่ได้ผ่าค่ะเนาะแล้วก็ช่วยให้เบาหวานบ่ขึ้นตา แต่ว่าตัวนี้แก้ปวดเกาหมู่บ้านเพิ่นมาเอาสี่กระปุกสี่กระปุกเพิ่นมาซื้อฮอดเรือนมาประจำเพิ่นกินประจำละเพิ่นว่ามันดีเพิ่นเคยมาแล้วเพิ่นเอาไปกระปุกหนึ่งพอเพิ่นว่าดีเพิ่นเลยมาเอาเมื่อวานสี่กระปุกส่วนหมู่มาเอาผู้ละกระปุกกระปุกเนาะเอาเจ๊แดงก็ขอขอบคุณเจ๊แดงขอตัวลาไปก่อนนะคะขอให้ท่านโชคดีถูกหวยรวยๆไปนำกันมื้อนี้ค่ะสวัสดีค่ะ